ตอนนี้ก็เป็นเครื่องนะครับที่จะขายนะครับ เป็น Pentium 4 อะไรไม่รู้ลืมไปแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อยไฟเข้านะครับ ทุกอย่างก็เป็นหมด ครับผมเปิดสวิตช์ก่อน โอเค ตอนนี้มีไฟมาหล่อเลี้ยงแล้วนะครับ ไฟที่เมนบอร์ดติดแล้ว ก็คือจะทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเบนไอ BIOS มันจำแน่ๆครับ เปิดสวิตช์ครับ โอ้แสงสว่างสะท้อนเข้ามาเยอะเหลือเกิน เห็นไหมครับว่า BIOS จำนะครับ ไม่ต้องเซตอะไรมากมาย ก็ถือว่าทำงานได้ตามปกติแล้วกันนะครับ ผมต่อเอาไว้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Audio USB ด้านหน้า ไฟสัญญาณติดหมดนะครับ ทุกดวง DVD ตัวนี้ก็อ่านได้ดีเขียนได้ดีนะครับ เพราะว่ายังใหม่อยู่นะครับ มาก็คือโดยเฉพาะเคสนี่ถ้าใครเห็นแล้วจะรู้เลยครับว่าใหม่มากๆแทบจะเป็นของใหม่อยู่เลยนะครับ ก็เข้าหน้า Windows เรียบร้อยครับ คือเป็นคอมพิวเตอร์ ที่ไม่มีปัญหาใดๆ ก็เป็น เห็นไหมนะฮะเป็น SATA นะครับ DVD ส่วนฮาร์ดดิสก์ 80 จิกก็เป็น IDE ครับ ก็มีสล็อตAGP ก็ตามนี้แหละครับ ก็ ครับผมก็ตามไม่ค่อยดี <laughs> ต่อไว้ครบก่อนครับ power supply ครับ ตัวเคสก็ไม่มีตำหนิไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับ นอกจากรอยใช้งานเล็กน้อยนะครับ บอกได้เลยครับว่าเป็นเคสที่สวยมาก ไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบิ่นนะครับเคส โอ้ย เดี๋ยวผมพักก่อนครับ จัดเรียงหน้าจอให้มันสวยหน่อย <laughs> เรียบร้อยนะครับดูสเปคครับ ชัดๆ Pentium 4 2.8 นะครับ แรมใส่ไป1 จิกนะครับ ก็ตัวเดียวเลยนะครับ ไม่ใช่2ตัวนะครับ ตัวเดียวเลย1 จิก การทำงานก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถ ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่มี ทดสอบแล้วก็หน้าตาคนหล่อด้วยสิ นี่ครับ เจ้าของคอมพิวเตอร์ครับ คนขาย <laughs> ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปอืดไปทำไปแห้งไปค้างไปไม่มีนะครับ นะครับ ก็ตามสภาพครับเพียงแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะทำงานได้ดีและเคสค่อนข้างจะใหม่ อุปกรณ์ทุกตัวยังทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ ถ่ายให้ดูว่าคอมตัวนี้ไม่ใช่คอมที่มีปัญหา ใดๆทั้งสิ้นนะครับทำงานได้ตามปกติ คืออยู่ที่ร้านผมเนี่ยผมทดสอบหมดแล้วนะครับ ก็โอเคครับคงจะมีเท่านี้นะครับ